ยินดีต้อนรับสู่สักการสถาน พระมารดามรณสักขี ประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารครับ ตรงกำแพงนะครับก็จะมีป้ายหินนะครับ บอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับไปดูด้านในกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง บริเวณภายในนะครับ ก็จะมีศพจำลองของมรณสักขีทั้ง 7 แห่งประเทศไทยนะครับ ให้คนมาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ และภายในก็จะมีโบสถ์คริสต์นะครับ มีไว้สำหรับประกอบพิธีทางศาสนานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังและก็ด้านข้างของสักการะสถานนะครับ ก็จะมีบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ ที่ยังคงไว้อยู่นะสวยงามมากนะครับ เอ๊ะ เราไปดูสองแม่ลูกเขาคุยอะไรกันนะ ด้านหลังก็จะมีจุดชมวิวแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ มีชิงช้า ส่วนตัวผมนะครับเล่นชิงช้านะครับหวาดเสียวมาก กลัวตกแม่น้ำโขงนะครับ ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมนะครับเรียนเชิญที่บ้านสองคอนอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร สวัสดีครับ